โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะครับในเดือนเมษายนนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะเปิดคอร์สสอนนะครับสมาธิปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานนะเนื่องจากว่าเราทำบุญกันมาตั้งแต่ต้นปีนะที่อาจารย์บอกว่าระดับของบุญที่พวกเราทำกันเนี่ยทานศีลภาวนานะเราได้ทำทานเราถวายพระไตรปิฎกกันตั้งแต่ต้นปี
ค่ะ ค่ะ
นะ2ชุดแล้วเราไป ทำสังฆทานจตุปัจจัยเราปลูกต้นโพกันมาตอนนี้ต้นที่12แล้ว
12แล้วนะ
นะ แล้วพระไตรปิฎกพร้อมตู้นี่ก็ถวายกัน6ชุดแล้วนะนี่นะคราวนี้เราก็เหลือบุญสูงสุดอีกบุญหนึ่งที่เรียกว่า
อืม ค่ะ
ภาวนานะ
แต่จริงๆเราทำก่อนหน้านั้นคือมกราไหมอาจารย์ที่วัดป่าเจริญราษฎร์
ตอนนั้นเดือนพฤศจิกาอันนี้รอบที่ 2
อันนี้รอบที่ 2พฤศจิกา ของปีที่แล้วนะคะปีนี้เริ่มต้นเลยค่ะ
อันนี้ของปีนี้ไง เราเปลี่ยนศักราชก็คือ่เราจะมีการเปลี่ยนศักราชเนี่ยตามปฏิทินของพราหมณ์เนี่ยวันที่ 22 มีนาคมเป็นต้นไปถือว่าเป็นศักราชใหม่นะถือว่าเป็นการเริ่มต้นของปีเถาะพอเราเริ่มต้นของปีเถาะเนี่ยอาจารย์ก็พาทุกคนเนี่ยไปสร้างบุญใหญ่มหาบุญใหญ่
อืม ใช อืม ค่ะ
นะเราก็จะเดินทางกันไปที่จังหวัดอุทัยธานีนะวัดพุ่มบำเพ็ญธรรมนะซึ่งมีเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุนะมี
อืม
เรียกว่าธาตุขันธ์ดีกว่านะ ขัวตาแสงสมเด็จโตอะไรเงี้ยนะแล้วที่วัดพุ่มบำเพ็ญธรรมเนี่ยก็เป็น วัดสาย เรียกว่าเป็นวัดสาขาดีกว่าหนองป่าพงนะของหลวงพ่อชา
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเรียกว่าข้อวัดปฏิบัติต่างๆนี่เข้มข้นกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะอาจารย์ก็มีโอกาสเนี่ยครูบาอาจารย์ก็ได้นำทางนะให้อาจารย์ได้ไปสอนไปเปิดคอร์สสอนที่นี่นะเป็นที่แรกแล้วอาจารย์ก็จะนำยันโสรสเนี่ยไปสวดเจริญพุทธมนต์ด้วยนะที่เจดีย์พระบรมสารีริกธาตุด้วยนะซึ่ง
อืม
พระบรมสารีริกธาตุนี้นะเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่มาจากศรีลังกา
ค่ะ
แล้วก็ได้แบ่งไปสถานที่ต่างๆหลายวัดเลยแบ่งไปวัดสระเกตแบ่งไปวัดอะไรอื่นๆอีกหลายหลายที่ทีเดียว
อืม อืม
ซึ่งถ้าพวกเราเนี่ยได้ไปสร้างบุญใหญ่นี้ตรงนี้อาจารย์ ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายนะฟรีเลยนะ
ค่าสอนฟรีนะคะค่าปฏิบัติ
ฟรีเลยใครอยากเรียนวิชาหลวงปู่โลกอุดรนะใครอยากเรียนสมถกรรมฐานอยากเรียนวิปัสสนากรรมฐานอยากเรียนรูปฌานอรูปฌานอาจารย์เปิดสอนฟรีนะเราจะเดินทางกันวันที่6นะเดินทางวันที่6นะครับช่วงบ่ายๆแล้วก็เรียนกันเนี่ย7
เออ ค่ะ ค่ะ อืม
8 9แล้ววันที่9กลับช่วงประมาณสัก4โมง
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้พี่หน่อยลงรายละเอียดแล้วกัน
ลงรายละเอียดนะคะวันที่6นะท่านใดที่จะเตรียมลางานก็ลาวันที่6ไปด้วยก็ได้หรือไม่ก็
ก็มันวันที่ 6เป็นวันจักรีอยู่แล้วหยุดอยู่แล้ว
ช่วงบ่าย ว่า หยุดนะคะก็ยาวเลย
ถ้าลากันจริงๆก็ลางานวันที่7วันเดียว
นะคะ
นะ
เริ่มนะคะเราจะเดินทางตั้งแต่ไปถึงนู่นบ่าย 2 โมงนะคะวันที่ 6
ไปถึงนู่นที่ไหนออกจากนี่
ออกจากนี่บ่าย 2 โมงนะคะเดินทางไปที่วัดพุ่มบรรเพ็ญธรรมนะคะ
<laughs> หรือใครจะไปแต่เช้าก็ไม่ว่ากัน
บางคนแบบว่าอยู่ใกล้อ่ะนะคะ
เขาอยู่ฝั่งนู้นไง
ใช่5 โมงนะคะพร้อมกันที่วัดนะคะ เพื่อแนะนำสถานที่พัก
เผื่อนี้ใครขับรถไปนะก็ให้จำเวลาเลย5โมงตรงเนี่ยพบกันที่วัดพุ่มบำเพ็ญธรรมนะส่วนท่านจะออกกี่โมงตามสะดวกท่านจะไม่ออก2โมงก็ได้อันนี้2โมงเผื่อเราเผื่อเวลาไว้3ชั่วโมง
ค่ะ
ในการเดินทางสำหรับคนที่ไปรถตู้หรือขับรถช้าอะไรเงี้ยนะ
ค่ะก็สถานที่พักก็คือไปถึงปุ๊บก็
ก็จะพาชมแนะนำสถานที่
เดี๋ยวจะไปดูแนะนำว่านอนตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
เรือนนอนอยู่ตรงไหนห้องน้ำอยู่ตรงไหนห้องครัวอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
อาบน้ำกันตรงไหนอะไรเงี้ยนะ
เรามีเวลาที่แบบเดินสถานที่หรือว่าอาบน้ำไปดูสถานที่เก็บสัมภาระทั้งหมดเนี่ยพอทุ่มหนึ่งนะคะมาเจอกันที่ศาลาสวดมนต์นะคะปฐมนิเทศก็คือ
ประมาณ 2 ชั่วโมง 1 ทุ่มตรงอาจารย์ก็จะปฐมนิเทศเปิดคอร์สสอนสมาธิปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐาน
มา ใช่หนึ่งทุ่มตรง ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็มีการเช็คแต่ละคนฝึกมาแบบไหนบ้างเรียนอะไรกันมาใครมีประสบการณ์แบบไหนหรือใครติดขัดอยู่ตรงไหนถึงขั้นไหน
อืม ค่ะ
นะอันเนี้ยช่วงปฐมนิเทศนะ
ค่ะเอาสองทุ่มก็สวดมนต์ทำวัดเย็น
2 ทุ่มก็จะทำวัดเย็นนะ
ค่ะ สามทุ่มก็มาฟังธรรมะนะคะจากพระอาจารย์ตุมตามนะคะคือเป็น
ท่านพระอาจารย์ตุมตามก็เป็นเจ้าอาวาสวัดพุ่มบำเพ็ญธรรม
ค่ะ
ก็นิมนต์ท่านให้มาแสดงธรรมให้พวกเรานะ
สามทุ่มครึ่งก็สอบอารมณ์นะคะ พื้นฐานทักษะแต่ละคนนะคะอันนี้ก็จะมาอาจารย์ก็จะเป็นคนสอนว่าเอ๊ะ ถ้าวันเริ่มเรียนเนี่ยเราต้องไปทางไหนหรือว่าต้องเพิ่มอะไรนะคะ
ก็จะดูแต่ละคนว่าถึงไหนแล้วติดขัดอะไรถึงไหนแล้ว
ค่ะ
ถ้ามีอะไรปิดอยู่ก็จะเปิดให้อะไรเงี้ย
อืม สี่ทุ่มก็ แยกย้ายกันพักผ่อนนะคะพออีกวันหนึ่งนะวันที่7นะคะเราเริ่มเลยนะคะตั้งแต่ตี
นอน พักผ่อน
4นะคะตื่นนอนทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยถ้าอาบน้ำไม่ทันแปรงฟันไปก่อนส่วนมากก็จะนั้นนะคะ
ยังไม่ต้องอาบหรอกเดี๋ยวอาบทีหลังเดี๋ยวมีเวลาว่างเยอะแยะ
ตี 4นะคะตี 4 ครึ่งสวดมนต์ทำวัดเช้านะคะ
ที่นี่เขาจะทำวัดเช้าตี 4:30 นะ
ค่ะ
เราก็ต้องเอาตามนี้
6โมงเช้านะคะที่วัดนี้นะคะ นักเรียนสมาธิทุกคนต้องไปบิณฑบาตด้วยนะคะ
นี่แหละให้รู้วิถีของนักบวชนะอย่างที่อาจารย์บอกอ่ะ
ว่า ข้าวแต่ละเม็ด
อยากให้พวกเราเนี่ยได้เข้าใจว่าเราไปบวชเนกขัมมะคือการทำเนกขัมมะนี่ก็เป็นการสร้างบารมีอย่างหนึ่งเลยนะการที่เราออกจากเรือนไปออกจากความเคยชินต่างๆออกจากสิ่งบันเทิงออกจากข้าว3มื้ออิ่มเอมอร่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะไปลดเหลือ2มื้อนะจากความสุขความสบายนอนเตียงนุ่มๆนอนห้องแอร์ไปนอนเสื่อน้ำมันกันนะไป ไม่ใช้แอร์กันไม่ต้องแต่งเครื่องประทินผิวไปถือศีลแปดอย่างนี้นะ
เราก็ไปเรียนรู้ว่า พระที่ท่านบวชเนี่ยกว่าจะได้ข้าวแต่ละมื้อนะ
เนี่ย แล้วก็ต้องไปบิณฑบาตกันเนี่ยโอ้โห
เนี่ย ใช่ไปบิณฑบาต
ใครเกิดมาไม่เคยไปเดินบิณฑบาตนี่โอ้โหสนุกมากเลยนะต้องได้ไปสักรอบหนึ่งเนี่ย
ว่า
ไปดูว่า
พี่ๆป้าๆใส่อะไรให้
พระสุปฏิปันโนเขาทำกันยังไง
เดินยังไงนะคะเดินบิณฑบาตเนี่ยคือได้กับข้าวมามันเลือกไม่ได้เนาะไม่ใช่ไปเดินบิณฑบาตแล้วมีตังค์แต่กระเป๋าเห็นส้มตำแล้วไปซื้อไก่ย่างไม่ใช่นะไม่ได้นะ
นะ ซื้อไม่ได้นะ ไปบิณฑบาตนี่สนุกมากเลยนะหมาเห่าหมาไล่กัดมั่งอะไรมั่ง
เออ อันนี้
เดี๋ยวใครเดินไม่ไหวไม่เป็นไรเดินไปก่อนใครเดินไม่ไหวเดี๋ยวให้นั่งรถกลับ
เดี๋ยวเตรียม
เดี๋ยวเขามีทีม ambulance ไว้คอยช่วยเหลือ
นะ ทีนี้พอเราไปบิณฑบาตเสร็จใช่ไหมกลับมา7โมงนะคะ7โมงมาถึงวัดก็เตรียมภัตตาหารอันเนี้ยจะมีแม่ๆนะคะที่ทำกับข้าวจะเป็นแม่ครัว
มี พวกเรานี่แหละจิตอาสา
จิตอาสาพวกเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ
แล้วก็อาจจะมีชาวบ้านมาเป็นจิตอาสามาช่วยเสริมพวกเราอีกนะ
ใช่ นิดนึงนะคะเราก็จะเตรียมกับข้าวพร้อมกันเสร็จแล้ว8โมงเช้าเราก็จะรับประทานอาหารนะคะ
ที่นี่พระท่านฉันมื้อเดียวนะท่านก็เลยฉันตอน8
ค่ะ
โมง
8โมงจะเร็วหน่อยนะ
นะท่านฉันมื้อเดียวแต่พวกเราอ่ะได้2 มื้อ
ค่ะ8โมงก็คือพระฉันเรียบร้อยนะคะเราก็ทานพร้อม เลยตอนเช้า9โมงครึ่ง พร้อมกันที่ศาลาปฏิบัติเริ่มปฏิบัติแล้วนะฉะนั้นตอนเช้านี่กินง่ายๆก่อน
เริ่มเรียนแล้ว
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะง่วง
อย่าอิ่มมากนะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวอัดกันเต็มที่เลยไปเดินมาเมื่อยไงเดินบิณฑบาตเมื่อย
เออใช่ เออ
นะอัดกันเต็มเที่ยว <laughs> หลับพอดี
ทีนี้พอ 9 โมงครึ่งนะ9โมงครึ่งถึง11โมงครึ่งนะคะสมาธิปฏิบัติ พอเสร็จปุ๊บก็ทานข้าว11โมงครึ่งนะคะ11โมงครึ่งมีเวลาทานข้าวประมาณชั่วโมงกว่า
อืม
จริงๆชั่วโมงหนึ่งแหละพอทำเสร็จแล้วก็ไปลงจงล้างจานช่วยกันนะคะอันนี้จะเป็นจิตอาสาทั้งหมดนะเราต้องช่วยกันนะเพราะว่าที่นั่นจะไม่มีแม่ครัวมี
อืม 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 อืม
แต่ชาวบ้านที่เขามาใส่บาตร
อืม
ต่างจังหวัดนะเนาะเขาจะมาใส่บาตรตอนช่วงเพลนอะไรเงี้ยเขาจะมาช่วยเราจัดนู่นจัดนี่ล้างจานบ้างแต่คือหลักๆต้องเป็นพวกเราเดี๋ยวมาสลับกันแล้วกันว่าเอ๊ะวันนี้หน้าที่ของใคร
เออ อืมอืม แต่ธรรมดาธรรมดาวัดนี้อ่ะเขาฉันมื้อเดียว
อืม ค่ะ
ฉะนั้นช่วง11 โมงไม่มีชาวบ้านมาแน่นอนเพราะชาวบ้านเขาชินอยู่แล้วไงว่าพระเขาฉันมื้อเดียวเขาก็จบแล้ว
แน่ เดี๋ยวช่วยกัน ใช่ ส่วนมากก็จะมาตอนเช้า
เออ
ช่วงเที่ยงเราต้องรับผิดชอบตัวเองแล้วแต่ว่าพี่หน่อยก็เปิดจิตอาสาเรียบร้อยนะคะแม่ๆที่จะทำกับข้าวที่คิดว่า
นะ เออ อืม อืม เออ
คือถ้าคนที่ทำเป็นเนี่ย
ก็มาช่วยกัน
มันจะเร็วนะคะแล้วก็หน่อยก็เตรียมไว้นะคะ
นะ ถ้าอาจารย์ทำก็ราเมงอ่ะ
แม่
<laughs> ต้มมาม่า
ๆง่าย
ง่ายสุดแล้ว
นะคะ อันนี้เราก็จะไปฝึกการ เรื่องเราฝึกตัวเอง
ฝึกตัวเอง
กับข้าวง่ายๆเราจะไม่ไปแบบ
ขัดเกลาจิตใจ
ให้อิ่มหมีพีมันให้แบบพออิ่มนะคะคือ2มื้อนี่ถือว่าเยอะนะบางที่ให้แค่มื้อเดียวนะนะคะอันนี้พอเสร็จแล้ว
เนี่ยถือว่าโปรแกรมของสถาบันพลังพุทธานุภาพนี่ก็เข้มข้นเหมือนกันนะ
ไม่เลยค่ะ
ไม่หลวมนะไม่หลวม
ค่ะเสร็จแล้วนะคะ บ่ายโมงพร้อมกันที่ศาลา บ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง
ถึงบ่าย 3:30
สมาธิ ถึงบ่ายสามโมงครึ่งเราใช้เวลาอยู่ประมาณ1-2 ชั่วโมงอะ
2 ชั่วโมงรอบละ 2ชั่วโมงอ่ะ
2 ชั่วโมงนะคะอาจจะมีสมาธิปฏิบัติเดี๋ยวอาจารย์เป็นคนสอนนะคะอันนี้นะคะ
เสร็จแล้วก็สอบอารมณ์
ถึง สอบอารมณ์นะคะ4 โมงก็ดื่มน้ำปานะ แวะได้เข้าห้องน้ำเรียบร้อย
แล้วน้ำปานะเนี่ยนะก็ที่นี่ก็ เข้มข้นตามสายหลวงพ่อชาเลยก็คือ
ค่ะ
น้ำปานะก็ต้องเป็นปานะจริงๆนะไม่ใช่เอานม UHT มาดื่มกันเอาน้ำอะไรที่มัน
อันนี้ต้อง
ไม่ถูกตามหลักธรรมวินัยอย่างเงี้ยนะ
ตาม ถูกต้องอันนี้ต้องเป็นแบบว่าตามกฎระเบียบของพระของวัดจริงๆนะคะแม้กระทั่งพี่หน่อยจะทำเมนูเนี่ยต้องส่งให้พระอาจารย์ดูก่อนนะคะเมนูน้ำทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวพอสรุปกันเสร็จแล้วจะต้องส่งให้ท่านดูแม้กระทั่งเนี่ยโปรแกรมที่อาจารย์ทำเนี่ยนะคะวันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวต้องส่งให้พระท่านดูด้วยนะคะเพราะท่านจะได้รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดไม่งั้นเดี๋ยวไปผิดกฎนะคะฉะนั้นก็อันนี้มันเป็นสายปฏิบัติ นะคะ
นะ ปี 2566 ดาวหลัก 4 ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ ทั้งดาวมฤตยู ดาวราหู ดาวเสาร์ ดาวพฤหัส พร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตราย ดวงคุณจะเป็นอย่างไร ตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคล เสริมดวงชะตา แก้ไขสิ่งที่ติดขัด ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ Line @OpenDown หรือโทรมาที่ 0863366390
ก็พอ4 โมงใช่ไหม5 โมง
ระหว่างนี้
สวดมนต์
4 โมงเนี่ยระหว่างที่เราดื่มน้ำปานะกันเนี่ย
มีเวลาพักอยู่1 ชั่วโมง
พวกเราดื่มเสร็จพอดื่มมันก็แป๊บเดียวแหละดื่มเสร็จเนี่ยเราก็จะไปกวาดกันไปกวาดลานวัดไปกวาดช่วยจัดสถานที่นู่นนี่นั่นนะเป็นการเขาเรียกว่าอธิษฐานการงานไปปฏิบัตินู่นนี่นั่น
ช่วยกัน แต่บอกเลยที่นี่สวยมาก
เสร็จแล้ว 5 โมงตรง
ธรรมชาติ
เราจะไปรวมกันที่เจดีย์พระบรมสารีริกธาตุ
อันนี้จะห่างจากตรงที่เราพักนะศาลาอาจจะต้องแต่เดินจะไกลนิดนึงถ้าจะเร็ว
เดินได้เดินขึ้นไป ก็ไม่เป็นไรก็ เดินกวาดใบไม้ไปเรื่อยๆไง
เร็วก็จะขึ้นรถ
เดินกวาดใบไม้กำหนดเดินจงกรมไปเลยกวาดจนถึงเจดีย์ก็
นะคะ อันนี้ก็ได
แล้วก็วาง้ไม้กวาดเอาไว้แล้วเราก็จะสวดมนต์นะอาจารย์จะ
ค่ะตอน 5 โมง
นำสวดสืบชะตาใหญ่บูชานพเคราะห์นะสวดกันทุกวันที่เจดีย์นะ
ค่ะพอ5 โมงเสร็จแล้วเราจะมีเวลาพักจนถึง 2 ทุ่ม
อันนี้ก็ แยกย้ายไปพักผ่อนไปอาบน้ำไปเตรียมตัวนะ
ค่ะ อาบ น้ำอะไรเงี้ยบางคนแบบจะซักเสื้อผ้าบางคนมีแค่ชุดเดียวไงก็ไปพักซักเสื้อผ้าหรือจะทำกิจส่วนตัวอะไรเงี้ยจนถึง2 ทุ่มนะคะ2 ทุ่มเรามาทำวัดเย็น
ทำวัดเย็นนะ2 ทุ่ม
ที่ศาลาเหมือนเดิมจนถึง3 ทุ่มค่ะเหมือนเดิมคือจนถึง4 ทุ่มเนี่ยเราจะคุยกันจนถึง4 ทุ่มนะเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันกลับนะคะไปพัก
ข้ามแล้ว2 ทุ่มทำวัดเย็น3 ทุ่มก็ฟังธรรมก็นิมนต์พระอาจารย์ตุมตามมาบรรยาย
ค่ะ อ่า อ่ะ นั่นแหละก็หน่อยทำเหมือนเดิมไง
3 ทุ่มครึ่งก็สอบอารมณ์อีกทีแล้วก็ไปนอน
ค่ะเหมือนเดิมนะคะวันที่8เหมือนเดิมทุกอย่างเลยเหมือนวันที่ 7
เนี่ยเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมนะคะเหมือนวันที่7เลยนะคะพอวันสุดท้ายทีนี้
วันที่9จะไม่เหมือนเดิม
7 8 9
วันที่9เนี่ยอาจารย์จะให้เดินจงกรมในวัด นะเดี๋ยวเราจะเดินจงกรมจะมีรูททางเดินว่าเราจะเดินยังไงเพื่อให้เรากำหนดจิตได้ดีสร้างสติได้ดี
อืม
นะเดินจงกรมกันวันที่9วันสุดท้ายเราจะงดบิณฑบาตนะเราจะไม่ได้ตามพระอาจารย์ไปบิณฑบาตแต่เราจะเดินจงกรมในวัดแทน
ค่ะ อืม
นะครับเสร็จแล้วก็มา กินข้าวเช้านะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ได้ปฏิบัติกันอีกชุดหนึ่งนะ 9 โมงครึ่งถึง
อืม
11 โมงครึ่งนะปฏิบัติกันอีกรอบหนึ่งแล้วพอ
ค่ะ
11 โมงครึ่งเนี่ยก็เราจะรับประทานอาหารใช่ไหมรับประทานอาหารเสร็จก็ให้ไปเก็บของเก็บสัมภาระทำความสะอาดเรือนนอนของตัวเองให้เรียบร้อยเตรียมกระเป๋าออกมาวางกันเลยนะพอบ่ายโมงนะบ่ายโมงก็มาปฏิบัติกันอีกรอบหนึ่งนะถึงบ่ายสาม
อืม อืม
นะแล้วก็บ่ายสามครึ่งนี้ก็มีพระอาจารย์ตุมอามให้โอวาทธรรมนะแล้วก็4 โมงกลับบ้าน
คือจริงๆบางคนบอกว่าอาจารย์วันที่9นี่เรากินข้าวเสร็จกลับเลยได้ไหมจริงๆอ่ะไม่งั้นมันจะไม่ครบ3วันนะ
เต็มเปี่ยม เฮ้ยมันไม่ครบลูป
เพราะว่าถ้าแบบ
<laughs>
7อ่ะ7 8เงี้ยมันจะได้แค่2วันเพราะวันที่6เราก็ไปเย็นแล้วนะคะ
คืออันนี้เป็นบุญใหญ่นะ
วันที่9 ก็เลยอาจารย์ก็เลยอยากให้แบบได้เต็มด้วยมันจะได้3วันนะคะอืม
บุญสูงสุดแล้ว นะ เอาพี่นิดหน่อยนี่บอกว่าอยากไปเดินบิณฑบาตกับพระโอ้สาธุสาธุนะ
ค่ะ น้องแฟ้ม
พี่นิดหน่อยเคยยังเนี่ยไปเดินบิณฑบาตกันยังเนี่ย
น่าจะยัง
พี่สุภกิจเคยยังเนี่ย
พี่สุภกิจเคยแล้วน่าจะจำได้ไปด้วยกันบ่อยนะคะ
นะไปให้ได้นะ
อืม
น้องแฟ้มน้องแฟ้มมาแล้วสวัสดีครับแฟ้มมาแล้วครับอาจารย์ทำนาย ไว้แม่นมาก <laughs> อ๋อ
ตอนนี้ทำที่ไหนคะ
ตอนนี้โดนเลื่อยขาเก้าอี้ออกจากงานแล้วใช่ไหม
โดนเลื่อยใช่ไหมเลื่อยเก้าอี้แล้วมั้ง ไม่เป็นไรมันก็ตามดวงตามดาว
<laughs> ตามดาว
เราอยู่อย่างที่อาจารย์ว่าแหละเราอยู่ใต้
อิทธิพลของดวงดาวนะ
อิทธิพลของดวงดาวมีผลกับเรามากนะคะ
ดีแฟ้มถ้าแฟ้มออกมาก็พักสักเนี่ย2 เดือน
ให้พักก่อน
ไป เข้ากรรมฐานด้วยกันด้วย
ให้แบบสบายใจก่อน
เมษา6 7 8 9 เมษา นะพอไปกรรมฐานเสร็จแล้วค่อยไปเริ่มงานใหม่
อืม นะคะ
นะ
ทีนี้เรื่องการสอน
โปรแกรมที่จะเรียน
โปรแกรมที่จะเรียนนะสำหรับคนที่แบบเอ๊ะไปอาจารย์เรียนอะไรบ้างอยากจะทราบนะคะ
อันนี้นะอันที่หนึ่งอันนี้สำคัญ
อืม
มันจะทำให้เราคลายจิตเราเนี่ยคลายราคะ คลายตัณหาคลายทุกอย่างออกนะตรงนี้อาจารย์ใช้คำว่าดีท็อกจิต
อืม
นะ
ดีท็อก
มันจะมีวิธี
ดีท็อกจิต
ดีท็อกนะดีท็อกจิตนะเพื่อปิดอบายภูมิ
อืม
นะเหมือนที่พระสารีบุตรได้ ทูลถามพระพุทธเจ้านะว่าคนเนี่ยอาศัยอยู่บนโลกมนุษย์ใช้ความโลภโกรธหลงอะไรต่างๆอยู่อย่างเงี้ยนะทางไปของการโลภโกรธหลงก็คือไปอบายภูมิฉะนั้นเราจะทำยังไงให้เราปิดอบายภูมิได้นะอันนี้อาจารย์ก็จะสอนนะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีสอนการเพิ่มกำลังจิตให้จิตมันเข้าสู่กระแสมรรคนะกระแสของมรรคผลต่างๆอย่างเงี้ยนะเหมือนที่หลายคนพอเริ่มสวดสืบชะตาใหญ่ไปสวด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 มาคราวนี้โอ้สวดเพิ่มสวดเช้าสวดเย็นจิตนิ่งจิตเป็นสมาธิอันนี้เขาจิตเข้าสู่กระแสได้นะแล้วก็จะอธิบายวิธีฝึกปฏิบัติต่างๆนะ ฐานความสัมพันธ์เพื่ออภิญญาจิตอภิญญานั่นหมายถึงอภินก็หมายถึงความรู้อันยิ่งนะความรู้ยิ่งเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายไปถึงอภิญญาจิตนะสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเอามาฝึกเพื่ออะไรมาใช้ยังไงในชีวิตประจำวันนะเสร็จแล้วก็จะมีวิธีตั้งเป้าหมายการฝึกในแต่ละแบบแต่ละวัน นะครับแล้วก็ดูว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะกับกรรมฐานแบบไหนอารมณ์กรรมฐานยังไงนะแล้วก็มาเรียนรูปฌานอรูปฌานกันมาฝึกฌาน
ค่ะ
นะฝึกการเข้าฌานอย่างรวดเร็วฝึกวิธีที่หลวงปู่โลกอุดรได้ ถ่ายทอดวิชาให้อาจารย์นะแล้วก็สอนแล้วก็เรื่องของวิปัสสนา นะก็จะสอนวิธีว่าเราทำฌานแล้วเราพลิกเข้าสู่วิปัสสนาได้ยังไงนะแล้วเวลาอยู่ในวิปัสสนาแล้วอะไรคือญาณอะไรคือฌานนะใช้เมื่อไหร่ใช้ยังไงอย่างนี้นะเพื่อให้เรา เข้าใจนะแล้วถ้าใคร ผ่านเกณฑ์ได้ก็จะเรียนต่อเลยอภิญญาก็คือเรียนมโนมยิทธิต่อเลย
อ้าวบางคนนะยังสับสนว่าฉันจะไปทางไหนดี
อย่างนี้เลย
จบคอร์สนี้อาจจะคิดอะไรแล้วว่า
อันนี้รู้เรื่องเลย
จะไปทางไหนเลยอะไรเงี้ย
คอร์สนี้นี่คือ
อืม
สอนแบบพิเศษ คือเป็นวิชาเรียกว่าตั้งแต่พื้นฐานถึงขั้นสูงแล้วกัน นะ ตั้งแต่พื้นฐานถึงขั้นสูงเลยนะ
อันนี้อาจารย์สอนฟรีนะคะจะมีค่าใช้จ่ายเฉพาะค่าน้ำค่าไฟค่าที่เรากินข้าวนี่แหละค่ะก็คือจะเป็นมื้ออาหารก็คือถวาย
สอนฟรี
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เราไปใช้สถานที่ของที่วัดนะคะก็จะมีค่าน้ำค่าไฟนะคะอันนี้ก็ตามศรัทธาเลยว่าจะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไม่มีค่าสอนนะคะอาจารย์ก็จะสอนฟรีนะคะแล้วก็จะมีถ้าบางคนไม่ได้ขับรถไปก็เดี๋ยวจะเตรียมรถตู้ให้ก็ห่างกันปกติเหมือนเดิมค่าตามปกติ
ไม่มีค่าสอน นะไม่มีค่าสอน
ของรถตู้ก็จะมีค่าน้ำมันนะคะแล้วก็ตามจริงอ่ะต่อวันนะคะที่เขาคิดนะคะ
นั่นแหละนี่ก็โปรแกรมนะโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะ
เหมือนเดิม อ่ะที่นอน
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเสริมนะ
ค่ะ
เราจะปลูกต้นโพกันด้วยที่นี่เพราะมีอานิสงส์ใหญ่นะเดี๋ยวใครมีต้นโพก็หิ้วกันมาเลยนะปลูกอยู่ในภูเขาเลยปลูกป่า
เรื่องสถานที่นะคะให้เตรียมอะไรบ้างจริงๆที่วัดนี้ มีหมอนมีผ้าห่มให้แต่พี่หน่อยมองว่า
ไม่งั้นเราต้องไปซักกันก่อน
เราต้องไปซักเพราะว่าผ้าห่มที่ท่านเอาเก็บไว้เนี่ยเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ อาจจะมีกลิ่นอับมีอะไรเงี้ยอยากให้เตรียมไปเอง
ก็เตรียมของตัวเองไปเลยนะ
หนึ่ง ที่นอนนะคะเป็นห้องห้องมันจะมีหลังนึงเนี่ย มี2ชั้น สามารถนอนได้เป็น20คน
อืม
20-30คนเลยนะมี2ชั้นแล้วพอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะมี3ห้องห้องหนึ่งก็จะเป็นโล่งเลยสามารถนอนเอาปิกนิกนอนได้เลยแต่แบ่งเป็นห้องๆไปหนึ่งหลังมีห้องน้ำ2ห้องสามารถสลับกันใช้ได้ตอนนี้เชื่อว่าใช้ได้นะ
ถ้าใคร กลัวไม่สะดวกก็เอาเต็นท์ตัวเองไปเลยมีลานกว้างเต็นท์เลย
คือถ้าแบบ
<laughs> เอาเต็นท์ตัวเองไปเลยอ่ะ
ใครเคยที่ไป ปฏิบัติกับอาจารย์แบบสมบุกสมบันแบบ
เราก็นอนเต็นท์กันอยู่แล้วนะสบายอยู่แล้ว
ในถ้ำอะไรเงี้ย ไม่อยากจะนอนร่วมกับพี่ๆหรืออยากจะนอนแบบนั่งสมาธิตอนกลางคืน
ไม่กลัวแบบว่า
กินบรรยากาศ
กลัวว่าเรากลเสียงดังหรือบางทีเรานอนแล้วเรากลเราพลิกตัวเราไปรบกวนผู้อื่น
อะไรอย่างงี้
เราก็เต็นท์ไปเลยจบ
ค่ะ
นะ
ก็สามารถเตรียม ผ้าห่มผืนเล็กก็ได้เพราะว่าดูแล้วน่าจะไม่ร้อน ที่นู่นจะมี
มันอยู่ในภูเขาอ่ะ
แอร์แต่อย่าหวังพึ่งนะเพราะจริงๆพี่หน่อยไม่อยากจะให้ไปนอนแอร์อยากจะให้นอนแบบ พัดลมง่ายๆก็ได้เพราะเราไปฝึก
เราไปขัดเกลาจิตใจเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเลยห้ามเปิดแอร์เอารีโมทไปซ่อน <laughs> ห้ามเปิดแอร์ดีไหม นะต้องมาฝึ
อันนี้นอนรวมกันนะคะ
กกันจริงๆ
ผู้ชายแยกผู้ชายผู้หญิงแยกผู้หญิงนะคะฉะนั้นนี่คือจะอยู่คนละที่เลยนะ
เดี๋ยวผู้ชายไปนอนห้องสมุดให้หมด
เขาจะมี ท่านจะเตรียมให้เลยว่าผู้ชายโซนของผู้ชาย
มีโซนห้องสมุดมีโซนศาลามีหลายโซนอ่ะนะหรือใครอยากจะนอนเต็นท์ก็นอนเต็นท์ในศาลาปฏิบัติกันเลยเนี่ยนะกลางคืนแล้วก็กางเต็นท์เลยนะเช้าก็เก็บ
พื้นที่กว้างขวางค่ะมีทั้งหมด14ไร่นะ
พื้นที่กว้างขวางมากนะ
นอนได้เลย ต้นไม้เยอะมากแล้วก็เป็นสถานที่ที่น่าปฏิบัติมากเพราะว่าท่านก็ทำไว้ดีมากแต่ว่าด้วยความที่แบบคือไม่ได้ปฏิบัติทุกเดือนน่ะมันก็จะมีแบบ
เมื่อก่อนนี้อาจารย์เล่าให้ฟัง
ใบไม้ร่วงอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
เมื่อก่อนนี้ท่านพระเจ้าวาดรูปเก่าพระอาจารย์กลางนะท่านอยู่ที่นี่ท่านก็สอนกรรมฐานสายหลวงปู่ชานี่แหละนะท่านก็สอนกรรมฐานเนี่ยจนคนมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะใหญ่ขึ้นจนคนเป็นพันคนอย่างเงี้ยเยอะขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้ท่านก็เลยไปสร้างวัดนะไปสร้างวัดอยู่ที่สระแก้วอีกที่หนึ่งนะแล้วก็ได้นิมนต์พระจตุตามก็ท่านมาอยู่ที่นี่นะท่านอยู่รูปเดียวตอนนี้นะ ก็มีพระ3รูปนี่แหละ
ค่ะ
แต่รูปหนึ่งอาพาธอีกรูปหนึ่งก็ อาจจะไปช่วยงานที่อื่นบ้างอะไรเงี้ยนะ
แล้วก็จะมีแม่ชีหนึ่งนะคะ
ไม่ชี
แม่ชี แต่
มหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร บูชาองค์มหาเทพเทวดาทั่วจักรวาล เหล่าเทพเทวดาคอยอนุเคราะห์ คิดการสิ่งใดเทวดาส่งเสริมช่วยเหลือให้สมดังปรารถนาทุกประการ บัณฑิตชาติใดบูชาและอุทิศทักษิณาแก่เหล่าเทพเทวดา เทพเทวดาเหล่านั้นย่อมบูชาตอบ ย่อมอนุเคราะห์บัณฑิตชาตินั้น ดุจมารดาอนุเคราะห์บุตรผู้เกิดแต่อก เมื่อเทพเทวดาอนุเคราะห์แล้ว ย่อมพบเห็นแต่ความสุขความเจริญทุกเมื่อ สนใจบูชามหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร ติดต่อได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390